ต่อไปข้อที่สามนะคะ ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง มีประตูซึ่งเข้าออกได้สิบประตูนะคะ ถ้าน้อยนาต้องการเข้าและออกห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ โดยไม่ใช้ประตูซ้ำกัน น้อยนาจะสามารถเลือกประตูเข้าออกได้กี่วิธีนะคะ จะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ เป็นการทำงานที่ซ้ำซ้อนกันนะคะ จะต้องแบ่งเป็นขั้นตอนก็คือเข้าแล้วก็ออกนะคะ งานถึงจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะใช้หลักการคูณนะคะ เราก็จะได้ว่าจาก หลักการคูณ จะมี วิธี เลือกประตู เข้า ออกได้ สมมุติว่าน้อยหน่าเข้าไป มันก็จะมีทั้งหมดสิบประตูใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ สมมุติน้อยหน่าเลือกเข้าประตูที่หนึ่ง น้อยหน่าก็จะออกมาได้ เลือกออกมาได้เก้า เก้าประตูแบบนี้นะคะ ต่อไปถ้าน้อยหน่าเลือกเข้าประตูที่สอง น้อยหน่าก็จะเลือก ออกมาได้ เก้าประตูเช่นเดียวกันนะคะ เพราะนั้นข้อนี้ก็จะได้สิบนะคะ เข้าไปได้สิบประตูแล้วก็ออกมาได้ เก้าประตูนะคะ เท่ากับ เก้าสิบ วิธีนะคะ